สวัสดีค่ะสวัสดีคอรสวัสดีครับวันนี้นะคะจะทำขนมจีน<อ>น้ำพริกนะคะวันนี้ก็จะมีน้องสไปมาร่วมด้วยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าทำอาหารบางทีก็เราก็จะกินกันหลายคนนะขนมจีนน้ำพริกเนะี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากมันจะบางอย่างต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคือนนะคะตั้งแต่เมื่อวานเพราะฉะนั้นะวันนี้ก็เลยแบบค่อนข้างยุ่งก็เลยให้พี่สมกับพี่พี่สมนะคะเขามาช่วยเข้าครัวด้วยนะคะ ผละไม้ผลมือวันนี้จับช่วยหมดช่วงนี้เป็นฤดูการของผักป่าที่บ้านนะคะแม่สายก็เลยจะใช้ผักป่า<ม>ตามฤดูการของญี่ปุ่นนะคะในการทําผักแนมกินกับขนมจีนน้ําพริกของเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะตอนนี้คือจับจีบขนมจีนขนมจีนเราเรียบร้อยแล้วนะคะพคักก่อนชิกะคือขี้หร<ไ>ืโอโคโนกันอ่ะโซนโนกันจิน พี่สับเหรอผีสัมบูรณ์ใช่โอเคโค้งโค้งโอเคใช่あとあとあとเล็บเล็บส่นสกัดซือโคโรโคร่ต็กโซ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 ือหรือพี่ส่วนไหมใช่อันนี้ในหม้อนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาคั่วสามอย่างอันนี้เป็นเครื่องคั่วก็จะเป็น รากผักชีนะคะเลพกชีโนเนกโก้นี่เนกโก้รากผักชีแม่ๆน,นี่มันหั่นถูกก่อนได้ย่ย<ม>ว่าแต่ละโกโกนีเดี๋ยวเนี่ย,ยสเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องทอดหอมเจียวมีแล้วนะคะเราก็จะไม่เจียวแล้วเดี๋ยวจะมาทำแค่กระเทียมเจียวแล้วก็พริกแห้งทอด ตาหวานจะตกดินแล้วคอีบตาหวานจะตกดินแล้วพี่พี่ครับพี่ครับรีบๆหน่อยพี่ครับมอจะไหมแล้วพี่ครับพี่ส้มอะไรจะเสร็จพี่ส้มอ๋อกล้จะเสร็จแล้ ให้ thank you โอเคแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ส่งช่วยอีกให้หอวันไงชิมาไห้เดี๋ยวจะให้พี่สมงช่วยตำถั่วนี่อันนี้เป็นถั่วที่สงที่คั่วแล้วนะคะให้อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้แล้วคือผม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะบอกให้คือเรื่องว่านะคะที่การคัดลบที่มอเลดแม่อ่มอชุดตัวอ่ะพี่สงมอชุดยังไ,ไม่ละเอียดพอเราละเอียดกว่านี้นิดนึงเหลือเรียงอื่นให้พี่สงตัมด้วยเพราะจะพี่สงเพราเหี่ยวข้าวเมื่อไหร่จะได้กินเป็นเขั้นตอนเยอะอันเนี้ยมันต้องใช้เวลานานในการทำ แต่มันหากินยากมันเป็นอาหารโบราณนะเพราะฉะนั้นต้องอดทนกำบัดติดไหม mm. อ่ะโอเคพี่สมให้โอเคเดชไอไอโอซาร่าอีเนี <c oughs> น่ยสโนว์ตัวโอเลพี่สมว่าไี่ให้ทำไรต่อนี่แม่จะให้ทำโอซาร่า <c oughs> นนแล้วก็เอานี้ไปตำนะคะเอาสามอย่างที่เราั่วเมื่อกี้เอาไปตำนะคะรากผักชีกระเทียมหัวหอมให้่สมตำเหมือนเดิมให,ห,ห้ก็เรียกว่าเนี่ยสิสเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นเครื่องเคี่ยวก็คือน้ำตาลปีป๊บน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามนะคะเราก็ทำการเคี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันจืดจางอะไรเราก็ค่อยเติมทีหลังอีกทีเสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วซีกนะคะเป็นถั่วทองเอาไปคั่วนะคะแช่น้ำแล้วก็ไปคั่วคั่วให้หอมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาปั่นหรือว่าตำแต่แม่ทรายจะเอามาทำอีกแบบหนึ่งก็คือจะเอามาต้มนะคะเพราะว่ามันจะง,ง่ายมันแข็งทีนี้เราก็จะเอาถั่วทองที่เราคั่วนะคะเอามาต้มต้มแป๊บนึง นี่ถูก้องก้อนไม่เ็ดม่บวดทุกอย่างใกล้จะเสร็จแล้วให้อริกาโตอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเครื่องทอดของเราแล้วที่นี่นะคะมันหาลูกมะกรูดไม่ได้วันนี้นแม่ทซายก็เลยจะใช้ส้มยูซุนะคะส้มยูซุแทน มะกรูดที่เราจะต้องใส่น้ขนมจีนน้ำพริกของเราในการทำอาหารจะคล้ายๆกับมะกรูดบ้านเรานะคะใช้ผิวให้กลิ่นแล้วก็ใช้น้ำใส่น้ำซุปให้มีรสเปรี้ยวนะคะแม่สายก็เลยได้ไอเดียในการใช้ยูสืแทนมะกรูดนะคะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะคะจริงๆหน้าหนาวจะเยอะมากแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะร้อนแล้วมันก็หมดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาต้มกุ้งนะคะนะที่สองอาที่สองคอ ใช่แม่แม่สั่งใหเลยจุดจุดตงไหนก็ไม่สนใคนเดียวยุ่งมากคนอุคันจิเนท่านเหตุอีลานาให้เอาเม็ดออกนะคะแล้วก็คนทำบุญคนใดก็ได้โอเคใช่เดี๋ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะต้องใช้น้ำคนใดในการเล่ใน่การอะไรนะจ u ส สีเหองซ so. ีลใช่ใช่อช่ใช่ใ bon ช่ใช่ใชเใช่ใช่ใช่ใชพใช่ใช่งน่ใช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 มใช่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 วช่ใช่ใช่มช่ใช่ใ่ใช่าช่ใช่ใช่ใมาใช่นช้ใช่ใะ่พช่มช่ใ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 ช่รช่ใช่ใชะ่ช่ใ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 ช่่ใช่ช่หั่ใร่ใช no ่ใน่ใช่ใช่ใช right> ่ใ่ใช่ใชะใช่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 ่่ใช うん、熱くなってきたはい、オッケーです、お願いしまーすセラフォリオ入ってで,で、終わったら戻って、こ<ー>こり入れて CPM ぐらいんうんもうん、返し、返し<わ>、うん、あ、これはいれそうそう、これいらないで、私柔らかいだけで、うん เอาวันออนก็พอแข็งๆนี่ยหัวปลีใช่ผมมาชอบกินนะหัวปลีอันนั้จะสุกหนก๋วยยกกอยยังไม่ค่อยสุกเีอ่ะมาชุใพี่สมเน,นี่ยไพื่ <ไว S 1> อแช่ไว้ก่อนดำ

ทีนี้นะคะเราก็จะเอาหางกะทิกลับลงไปมอนเลย,เ,ยเอบุปัน่นโนเหลืองทีนี้ก็เอากุ้งมาตำนะคะตำให้เระัน,น,นส่วนกุ้งอันนี้เราก็จะเอาโรยหน้าถึงเวลาปรุงแล้วก็จะใส่สามอย่างที่เราตำไว้นะคะ กระเทียมหัวหอมแดงแล้วก็ล่าผักชีเสร็จแล้วก็เป็นถั่วที่สงคั่วกลนนะคะเสร็จแล้วก็เป็นถัวถ่วทองอถั่วทองโอ้จะลนหมอ้อเสร็จแล้วก็เป็นกุ้งที่เราโขกไว้นะคะเนื้อกุ้งที่โขกไว้ แล้วทีนี้ก็ปรุงต่อด้วยน้ำมะขามนะน้ำมะขามน้ำเคี่ยวมะขามน้ำตาลทรายแล้วก็โโตเต็มหม้อเลยลน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมะขามน้ำตาลทรายน้ำปลาไม่ว่าน่าจะพอดีพอดีแบบล้นๆช่จิฮห เสร็จแล้วก็เป็นหอมแดงนะคะหอมแดงเจียวหอมแดงได้ดูมันไม่ต้องมันไม่ต้องให้เดือดไงเพราะฉะนั้นมันไม่ล้นโอเคหอมแดงเจียวกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็พริกแห้งทอดเต็มเต็ม แล้วก็น้ำยูสือที่เราคั้นไว้นะคะน้ำส้มยูสือใส่ทีนี้เราก็จะชิมรสชาติดูก่อนนะคะพี่พ่สมอจจิมิพี่สมอจจิมิโดแล้วก็จะใส่น้ำมันพริกที่เราทำไว้นะคะอันนี้มันไม่ได้เผ็ดนะแต่ว่าให้สี ตอนนี้ฤลือดูการของผักหนามนะคะแม่สายก็จะใช้ผักหนามทําเทมปุระในการกินกับขนมจีนน้ํำพริกนะคะถ้าเมืองไทยเขาใช้ใบเล็บทุดและดอกไม้ก็จะเป็นพวกดอกลำดวนหรือว่าดอกลั่นทม ร้อยแล้วนะคะหนึ่งจานเดี๋ยวเม่ทรายก็จะให้ทุกคนดูตามนี้แล้วก็ให้ช่วยนะคะใหพี่พี่สมรงพี่สมรตคนลุกันเนี่ยจับมาช่วยกันท่วนหน้าสอ,อ,อนแล้วก็คือให้ทำเองอเทุกคนนั่งรอแนละ้วเต็มโต๊ะไปหมดเลยสิมัสเ็อร์ โอ้ยูจังย um, ูจังออยชีอร่อยมากโอ้ยูจังกินได้วกกกัับนททตตวว่าเเมมอีสสหดด้ <h <h ิธีการกินก็คือใครอยากจะกินลาดอะไรก็แล้วแต่ภาษาชีว่าสกิลกาตอร์ไงถ้าไปดูทุกทีว่าใครเน่

ชิมเด็ดอยากกินมาตั้งนานไม่ได้กินสักทีหอมหอมโตโตเลยเาาอยากกินมาก

อยากกินเผ็ดๆเราก็ต้องกินกับพริกทอดอร่ยดูมิวจังおしいอร่อยหรือจะกินแบบนี้ก็ได้ราดไปเลยแบบนี้อร่อยสุดออืร่ แล้วก็ทุกทุกอย่างใช่เป็ดจิบาัโอชิที่สมดนี่แหละง่ายสุดโอ้ยเลมปุร่าน่าอร่อยดูกินกับผักน้ำเข้ากันเข้ากันตัวเดีสค่ะอร่ยมาก พี่วกี่เป็นยังไงลูกรสชาติรสชาติมันออกคูดีมากมันเป็นอาหารโบราณนึงก็เลยรสชาติก็เลยออกคูดีนิดนึงโดเดสซั่นจังโอชิเดสชิคนนี้อะไรเนี่ยกินจะตครสองคนพี่น้องไม่มีใครยอมใครเขากินแข่งกัน อ,อันนี้ไม่ได้เข้าปากสักอันเพราะอิ่มเนีย่ยผักน้ำมันอร่อยจริงๆงนะกินกับน้ำพริกกะปิอนะ่ะอร่อย <laughs> กินกันหมดจานป้ะป๊าจานที่สอง <laughs> ระาะว่าจังก็หมดแล้วน้ <laughs> อ,องป้ะปาก็สองจานมิัวจังก็หน่งจาน อันนี้ก็หมดแล้วเหลือแต่น้ำป๊ะป๊ก็หจานป้ะป๊ก็หนจานไม่ใช่ป๊าเติมจานที่สองเพราะเมื่อกี้ไม่ใช่จานนี้อย่าหลอกคนดูใช่สองใช่นิ่งๆไงทุเรียนกับเขียวเสวยมาให้เขาชิม เนี่ยฉันไม่สกอ้ไ้ง่ายเงบเรียนแบบพี่สมดูเหรียญโอกาสกันโอ้สกีนั่นด่าวกันในดะ

あ初は、出ましょう。トレーナーが、まも、ン、ひよそ、ろい、アロイマ、ワミ、コート、ピンハオニー,ー、ナーが、ドゥーガンマイ。それは、ヘブ、それは、ヘブ、マイ。<laughs> <laughs>